โอ้ข้างล่างนี่หุ่นเพียบเลยว่ะเฮ้ย เฮ้ยจ้าว้าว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 อุ้ยอะวัดอะ เออ พี่กาซานพี่ตกแมปไปแล้ว มาแล้วก็ไปฝั่งนู้น เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเอาอีกแล้วอ่ะตัวไม่นะผมติดตายเลย มาคราวนี้การจังหวะเดียวดีจึ๊บโอเคมา เฮ้ยจ้า เฮ้ยอย่าเลยอย่าเลยโอ้โหแม่งเอ้ยโดดกันเลยแม่ง อ๋อ ยืนดีๆไม่เป็นเหรอพี่ โอ้ยตายก็สวัสดีทุกคนครับผมเกน Kenny Nice เดี๋ยวจะเดินไปโดนรถชนนะเพื่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวโอ้ โคตรเสียว โอ้ แม่งเลยจะพูดเกิดพูดไปได้ ช่างมันแล้วกันนะทุกคนเอาเป็นว่าสวัสดีทุกคนครับผมเกน Kenny Nice วันนี้เราอยู่กันในเกม Milkman Karlson เอา หายไปไหนแล้ววะ โอเคครับดูก็รู้มันเป็นเกมเก่าๆนะไม่ต้องพูดอะไรมากหรอกแปดลองเล่นเลยดีกว่า อุ้ย โหมด story วะทุกคนโอ้โหมี15ด่านเลยเหรอตายแล้วจะเล่นหมดไปเนี่ยมาลองดู เลเวล0ลองขยับให้ได้ไปรอบๆโอเคได้ครับ มาโอ้โหเดินแบบไร้น้ำหนักเลยไร้กระดูกโอ้ย หยิบปืนได้ไหนวะหยิบยังไงโอ้ย ว้าว นะหยิบได้หรือเปล่า เฮ้ยเอาว่ะทุกคนเกมนี้มีปืนเราอาจจะเป็นจอห์นวิกก็ได้นะ เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ยนมกันเหรอดูดเฮ้ย โอ้ เดี๋ยวอ๋อกระโดดได้ โอ้ย โอ้ โดดหน้าฟาดพื้น เฮ้ยอวัดน่าจะมันทุกคนมาลองเล่นกัน ไปด่านต่อไปโดยการผ่านตรงนี้อ่ะ ยังไงครับ เฮ้ย โอ้ โอเคเลเวล1มาเริ่มเล่นจริงจังแล้วโอ้โห เดี๋ยวนะรถมันจะอยู่ที่ตัวข้ามมั้งไหมนะไว้เดี๋ยวก่อนไว้โดดจังหวะนี้อ้าวโอ้โห เอาตายเลย ไม่นะคุณคาสัน โอ้ตายแล้วเกมนี้มัน one hit kill ยังไงเหรอ มาผมต้องชาร์จโดดเดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะจังหวะก่อนเฮ้ยจังหวะนี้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 ครับไปแล้วครับโอ้โหเป็นไง ไม่ยากเท่าไหร่ เฮ้ย เลเวล2ทุกคนแล้วมันต่างจากเลเวลแรกยังไงอะมันมีกล่อง ยืมกล่องได้หรือเปล่า ฮึบโอ๊ย ไม่น่าได้ ไม่รู้ช่างมันไปก่อนแล้วครับเฮ้ยเดี๋ยวก่อนโอ้ยโอ้โห อ่ะโอ้ โอ้ยตัวนั้นระเบิดแม่งเลย โอเคไอหุ่นขาวตรงนั้นมันเป็นคือระเบิดนะทุกคนนะ โอเคเราจะจำไว้มาเราจะเดินอ้อมแล้วกันนะ จังหวะนี้จังหวะนี้ ไปเฮ้ยโดดแมป โอ้ย หน้าฟาดพื้นโอเคมาเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นเพื่อนว้ายโดนก่อนโดนลบเฮ้ยเดี๋ยวไป โอ้เดี๋ยว โดนมันจะโดนผมแล้วว้ายว้ายยาโอ้ดีนะไม่ตายโอ้ เลเวล3โอ้โหเดี๋ยวนะ <laughs> อะไรวะเนี่ย โอเคทางเดินนี้ไม่น่ายากละมั้ง ขอแค่ทรงตัวดีๆนะพี่นะพี่คาสันว้ายอย่า โอ้ลื่นอยู่นะลื่นอยู่นะเฮ้ยอันนี้ต้องโดดโดดไปเลยเพื่อนวู้ โดดสูงนะแต่ล่วงมาแล้วเจ็บ โอ้เดี๋ยวใจเย็นๆโอเคครับไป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  เย้ อุ้ยเลเวล4โอ้โหเดี๋ยวนะ up scale จากอยู่บนถนนมาเป็นอยู่บนตึกแล้วครับทุกคนเอาแล้วไง จะไปได้ไหมเนี่ยเอ้ยข้างหน้ามีตัวระเบิดนี่นะอย่านะ เดี๋ยวผมชาร์จโดดรอไว้เลยนะอาจจะ เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยตรงนี้ปืนตรงนี้ปืนขอปืนหน่อยครับว้าวเฮ้ยยิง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 ไม่โดนเลยโอ้โอ้โอเค เมื่อกี้ยิงไปเกือบหมดแม็กไม่เคยจะโดน แต่ก็ยังโดนเฮ้ยอ๋อกินนมแล้วมันเพิ่มเลือดโอเคเจ๋งครับไป ค่อยๆเดินนะพี่นะอย่าร่วงอย่าร่วง สวยครับเย่ไปโดดเข้าเลย จึ๊บจะเลยแม่ง โอเคไปพี่ไปคุณกาสัน สวยครับ เฮ้ยข้างหน้ามีเจ้า robot อย่างนั้นเหรอ ยิงยิง เกิดมามีปืน one hit kill ครับ one hit kill เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวยิงนู่นดิพี่นู่นเฮ้ยโอ้โอ้โอ้โหเป็นไงไม่ได้แอมครับบอกเฮ้ยเดี๋ยวระเบิดระเบิดระเบิดเว้ยเว้ยเว้ย ลุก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 ยิงยิงยิงโอ้ย แรงระเบิดอัดหน้าอีกแม่งเลย โอเคไปต้องน่าจะขึ้นทางนี้หรือเปล่า แค่นี้ก็ต้องขึ้นเหรอโอเคไปค่อยๆไปค่อยๆไป ไต่ระดับช้าๆไวเลย ล่วง โอเคช่างมันเถอะเฮ้ยอะไรน่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ยยิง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  ตัวขาดไปเลย โอเคไป ข้ามถนนแบบมีสะพานลอยเฮ้ยเหมือนประเทศไทยเลยนะ เฮ้ยเราจะโดดเท่ๆโดดแบบเท่ๆ เป็นไงล่ะเฮ้ยไม่ตายยังไม่ตายเหรอนี่หัวหลุดเลยครับ ฮ่าฮ่า easy ครับแบบจึ๊บ เฮ้ยกลับมาตึกแล้วมาอันนี้แล้วเนี่ยเฮ้ยผมว่าจากโดนยิงแบบเท่ๆเฮ้ยจบอะจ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 ะโอ้ คอหักไอ้เดี๋ยวก่อนล่วงตึกไม่ แม่งอยากเท่ก็ไม่ได้โอเคไม่เท่แล้วกันนะเอาแบบธรรมดาแล้วกันวับปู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 นี่ โอ้โหเท่อยู่เท่อยู่ไปยิงไกลได้ไหม โอเคไม่ได้มือมันไม่ล็อกไปเฮ้ยอาดเอารัว มากลับมากันอีกรอบเดินดีๆพี่อย่าเดินเซ เฮ้ย โอ้โหแม่งยังไม่เคยโดน ได้อยู่ตายยัง ซ้ำศพแล้วไปไหนต่อวะเนี่ย โดดขึ้นหรือเปล่าอันนี้โดดได้ว้ายว้ายโอ้ยเอือ ยิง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 โอ้โหไม่แม่นเลยครับ <laughs> ความแม่นคืออะไรกัน เฮ้ยอันนี้เป็นฉากสไลด์ทุกคนมาเราจะสไลด์แบบหนังเท่ๆโอ้โหแม่งหัวสไลด์ <laughs> โอ้ หัวทิ่มพื้น <laughs> ไม่เท่เลยพี่คาสันโถ เฮ้ยโอ้ยอะไรวะน่ะเดี๋ยวก่อนมีลูกหินก้อนนี้เดี๋ยวโอ้ ใจเย็นเพื่อนว้ายโอ้จงวะอ้าโอ้ ไปเร็ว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 ว้ายว้าย โดดไปเลยดีกว่าโอ้เพื่อความชัวร์หุ้ยโอ้โหรอดมาได้ยังไงครับเนี่ยอย่างฟุกไม่โดนเลยว่ะมาไปต่อไปต่อเฮ้ยข้างล่างไว้ไว้ไว้ ยิงไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไว้โดนลบโดนบันไดติกโอ้ยโอ้ย โอ้เฮ้ยเกมนี้มันเดือดอยู่นี่นะ มาแล้วต้องไปไหนต่อวะเนี่ยโดดขวาแน่เลยใช่ป่าวะโดดผิดที่ตายอีกนะ ขออนุญาตชาร์จก่อนนะ ไปเลย เฮ้ยว้าว ถึงหรือเปล่าโอเคแม่ง <laughs> ดูแล้วเจ็บแทนโอเคแล้วนี้น่าจะขึ้นบนใช่ไหม เฮ้ยโอ้เฮ้ยเอายิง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  เป็นไงเฮ้ยมันมีกล่องนม ผมจะเก็บกล่องนมทำไงดี เฮ้ยถึงหรือเปล่าไอ้นิดเดียวโอ้ไม่ถึงเลยเฮ้ยไม่ยอมไม่ยอมผมจะเอาให้ได้ เฮ้ย ถึงแล้วเอาโอ้โหนิดเดียวนิดเดียวยิงให้มันไหลลงมาไม่ได้ไม่ โอเคขอทีไม่ได้ผมจะไปละ ขอทีนะเฮ้ยปึ๊บปึ๊บว้าวโอ้ไม่ได้ เดี๋ยวพอละเดี๋ยวเลือดหมดขี้เกียจไปเริ่มใหม่ ไปก็ได้ไม่เอาก็ได้ครับโหย เว้ยเฮ้ยระเบิด ไงต่อโอ้ข้างล่างนี่หุ่นเพียบเลยว่ะ เฮ้ย เฮ้ยจ้าว้าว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 อ้วอะวัดอะ เฮ้ย พี่กาซานพี่ตกแมปไปแล้ว เดี๋ยวนะแล้วมันจะมีวันจบเกมไหมเนี่ยโอเค นึกว่าจะตกตลอดไป อะไรกันเกมนี้มีตกแมปด้วยอย่างนั้นเหรอ มา โอเคเราจะไม่โดดสูงมากแล้วกันนะแวบ ว้าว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  เดี๋ยว ยิงไม่โดนเลยครับไม่โดนเลย โอเค วู้ เฮ้ยแต่ข้างล่างมีกล่องนมด้วยอ่ะเราลงไปข้างล่างได้ใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยแล้วโอ้ จะเสี่ยงดีไหมเนี่ย นี่เอานะไหนๆก็มาแล้วสักหน่อยจะเป็นอะไรไปแวบอึ๊บโอ้โอ้เฮ้ยเฮ้ยนี่เห็น ตายยังตายยังยังไม่ตาย นี่หัวหลุดไปเลยครับ มาผมจะไปเอากล่องนมฝั่งนู้น ไปเอาต้องกลับมาด้วยนะประเด็นนะโอ้โหจะรอดไหมเนี่ยเอานะเดี๋ยวเดี๋ยวขอทำใจแป๊บนึงไป ไป ว้าวไปเลยแล้วกัน โอเคมา เฮ้ยเดี๋ยวนะขอโอ้ยโอเคนี่ตอนนี้ไปครับไปรถไว้ โอ้ ว้าวไปแล้ว โอเคเอาว่ะภารกิจเสร็จสมบูรณ์อย่าตายนะขี้เกียจเดินใหม่ <laughs> ไกลซะด้วย มาขึ้นสะพานลอยใครยืนอยู่นะยิงยิงยิงไม่โดนเลยแม่ง <laughs> ยิงยิง อุ้ยอันนี้มีที่เด้ง มา เด็กไปเลยวู้เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห เสียวร่วง นี่ยิงหัว ยิงซ้ำ <laughs> ง่ายๆครับด่านนี้ไม่ยากเท่าไหร่อึ๊บ เฮ้ยเดี๋ยวนี่กลายเป็นอยู่บนรถเดี๋ยวยืนได้ยังไงวะเนี่ยไม่โดนลมพัดปลิวเลยเนี่ยโอเคปัดต้องโดดข้ามใช่ไหม วุจ้าปาดโอ้โอ้นึกว่าไม่ถึง มา พุทธเดี๋ยวโอ้ โอ้ไม่โอ้โหโดนบด โอ้ ตกแมปอีกต่างหาก มา ชึบ โอเคหัวฟาดขอบหัวแตกไปพี่จึ๊บ โอ้แม่งเอ้ยโอ้มันส่งตัวยากนะในเกมเนี้ยไม่ อึ๊บ มันยืนไม่อยู่อะไม่นะ ขอดี ชึบ โอเคอย่ายืนดียืนดีอย่าลงโอเค บนนี้เฮ้บ ไปยิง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 โอเคสวยครับ มาแล้วก็ไปฝั่งนู้น เฮ้ยเดี๋ยวเอาอีกแล้ว ตัวไม่นะผมติดตายเลย มาคราวนี้การจังหวะเดียวดีจึ๊บโอเคมา เฮ้บเจ้า เฮ้ยอย่าเลยโอ้โหแม่งเลยโดดกันเลยแม่ง มาอีกสักทีหนึ่งฮึบอย่าเลยโอเคโอ้ เสียวอยู่ไป ต่อเฮ้ยตรงนี้มีหุ่น ไว้ อึบเจอเอาแม่งโอ้โหเฮ้ย
2 hours later.
โอเคมา โอ้กว่าจะมาถึงตรงนี้ <laughs> แทบตายโอเคอย่าล่วงนะอย่าล่วงนะใจเย็น เฮ้ยจ้า ว้าวเอ้ยเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยววันนี้ โอเคโอ้กว่าจะผ่านไป ด่านนี้เล่นหลายรอบมากโอ้ยเดี๋ยวโอ้โหโอ้โหมีโอ้โหโอ้โหโอ้อะไรวะโคด่านนี้ไม่ advance มากโอ้อะแม่งเลยล่วงตายอยู่ดี มา ว่าจ้านี่โอ้เดี๋ยว แม่งไอ้โดนซะเลย ชึบนี่ให้โดดโอ้ย หัวโขกเอ้ยเดี๋ยวล่วงอย่าใจเย็นเพื่อน ไปขึ้นไปโอเค มาค่อยๆใจเย็น ชึบไปชึบไม่ถึงหรือเปล่าโอเคถึงโชคดีครับ อุ้ยอันนี้ไกลอยู่เนี่ย แวบ โอ้ยโอ้ยโอ้โห แม่งยิงแม่นด้วย มา โอ้ทำไมไม่ขึ้นไปแล้วเพื่อนว่าโอ้โหแม่งตาย <laughs> ตายโคตรอุบาทเลย
One eternity later.
มาโอ้กว่าจะผ่าน <laughs> ผมเล่นตรงนี้เกือบ20 รอบได้มั้งเนี่ยโอ้โหกว่าจะผ่านตรงนี้มาตรงนี้อีกรอบนึงอย่าใจเย็นเพื่อน ไปโดดก่อนโดดหลบ โอ้โหแม่งยิงแม่นอีกนะ มาเลย เข้ามาเลย เข้ามาเลย โดด ลงไปเพื่อน โอ้ โอ้โห มาผ่านถึงนะรอบนี้ขี้เกียจเริ่มเล่นใหม่แล้ว ด่านนี้ติดอยู่เกือบ10 นาทีแล้วโอ้โหมา มา มา เฮ้ย ถึงเถอะขอร้องอ้อโอ้เดี๋ยวโอ้โห มาโอ้ผ่านซะดีกว่าจะผ่าน ด่านนี้แม่ง โคตรเอา โอเคหมดรถสักที โอ้ด่านรถนี่แม่งยากจัดเลย เมื่อพอผมเล่นมาเป็น10 รอบผมก็เพิ่งรู้ว่าเกมนี้มันมีพลัง slow เวลาด้วยนี่ เพิ่งมารู้ตอนเล่นไปเกือบ30 นาทีโอ้ โอเคมาไล่ตูไปไหนเนี่ย ทำไมด่านมันโล่งจังเลยครับ ก็อ้าว ไว้เฮ้ยอะไรเนี่ย เดี๋ยวก่อนตรงนี้มีกำแพงล่องหน หรือบังคับผมไปที่อื่นเหรอ ใช่ไหม อ๋อ ต้องโดดยางแน่ๆเลยโถเราก็เดินวนไปตั้งนานนี่โว้ย อะไรนะ Bad Guy Headquarter โอเคศูนย์บัญชาการไอ้พวกคนเลวอยู่ตรงนี้ <laughs> อยู่ทางขวามา ไปเลยเพื่อนเฮ้ยนี่ นี่ slow เวลานี่ยิงแบบ slow เวลาครับ โอเคไหม มา เฮ้ย แวบโอ้ยจะเอา โดดติดผนังแม่งจะเทซะหน่อยเฮ้ยจะยิง slow เวลา slow เวลา แต่เสียดายพลัง slow เวลามันมีน้อยไปหน่อย เฮ้ยจะ slow เวลายิงยิงยิงว่าจะโอ้โหไม่ยิงเต็มหน้าเลย อยู่ตรงนี้ไม่ยิงไม่ค่อยจะโดน มาเราต้องโดดข้ามตรงนี้เก็บไม่ไปเลยเฮ้ยเดี๋ยว โอเค slow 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 นี่เป็นไงเท่ไหม โคตรจะเท่บอกเลยเฮ้ยอันนี้ยิงนัดเดียวโดนแล้วเนี่ยเป็นไงเท่จัด หมดด่านรถแล้วก็ทีเหลือก็น่าจะง่ายเฮ้ย AK เอามาเปลี่ยนปืนแล้วมา ลองดูสิชุบ เฮ้ยจะ slow เวลายิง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 โอ้ยนัดเดียวแตกโอ้ยเดี๋ยว มือยืดมือยืด แวบโอ้ย สูงเหลือเกินมาโอ้ยเดี๋ยวข้างล่างระวานแล้วนะ โอเคนะ slow ไปแล้วกันเพื่อความชัวร์ อึบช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 ึบว้าย ไปเลยระเบิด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  เฮ้ยข้างบนผมเห็นอะไรเมื่อกี้ จึ๊บเฮ้ยถ้าทำไงอ๋อตอนนี้ขึ้นยางขึ้นยางไปเลยครับ ไปเลยเพื่อนว้าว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 โอ้โอเค อย่างน้อยขึ้นไปยิงได้สักทีก็โอ้ย ไปเลย เย่โอ้โหเดี๋ยวนะ มีเดินไม้อีกเหรอโอเคไปไปไป เฮ้ยจึ๊บ จะ slow motion โอ้โหเพื่อความชัวร์ ขี้เกียจไปเริ่มใหม่ เย่ อะไรเนี่ย ฮะ โอ้ยถือ AK double โอ้โหเดี๋ยวโอ้ข้างล่างเยอะมากโอเคมาพร้อม ไป เฮ้ยเจอ slow motion ยิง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 โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว โอเคครับ ไม่ยากเท่าไหร่ แต่รถยากกว่าเยอะ โอ้ย เฮ้ยเดี๋ยว อะไรล่วงมาเมื่อกี้รถเหรอ เดี๋ยวนะ รถมายังไงเดี๋ยวก่อน เฮ้ยจะ ป้าไม่ได้เอากล่องนมเลยวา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 ยเฮ้ยเดี๋ยวข้างบนมีรถวาย มัวแต่มองรถ มามันจะมีรถกิ้งมามันจะมีรถกิ้งมารีบไปรีบไป เฮ้ยเดี๋ยวโอเคได้กล่องนมเว้ยเฮ้ยเดี๋ยว เออ เดี๋ยวก่อน โอ้ ตัวนี้ก็อะไรกระดูกเหลือเกินโอ้ มาคราวนี้มันจะรอเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหตรงนี้ โอ้โหเท่จัดจังหวะนี้ แม่โอเคมาใครต้องหลบรถ ใจเย็นว่ายหลบก่อนวับอู้ว่ายใหญ่ใหญ่ใหญ่พวกมาตรงนี้ใจเย็นแมปไปแล้ว โอเค มาไปไหนวะเนี่ย ฮึบโอ้โอ้โอ้สูงมาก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  โอเค สวยครับ ไปหมดแล้วมั้งเนี่ยหมดหรือยังหมดเถอะขอร้อง โอเคผมชาร์จรอ ไม่มีอะไรไปแล้วงั้นอะ โอ้ย94แล้วทุกคนมา ว่าย ระเบิดลืมไป ไปต่อ เฮ้ย ชึบ แวบปึ๊บยิง โอ้ย ไม่ยิงไม่โดนวะ ตายตายซะเรียบร้อย เฮ้ยเหนื่อย เหนื่อย มาจึ๊บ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 โอ้ยกว่าจะยิงโดนแม่ง วาย ยืมมืออะไรเพื่อน easy นะ ไปเดินง่ายๆทางชิวๆเฮ้ยข้างล่างนี้ ข้างล่างนี่คนเยอะมันจะปึ๊บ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 แม่งกว่าจะโดน โอ้ยอย่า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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเอาโอ้โหมันยิงแม่นจังวะ เฮ้ยทุกคนผมค้นพบความลับใหม่ มันยิงรัวได้ เดี๋ยวลองดูนะ มันจะแบบเฮ้ยสโลเนี่ยมันยิงรัวได้โอ้โหอะไรเราก็กดยิงตั้งนาน เนี่ยมันยิงโอ้โห แม่งยิงรัวเป็นปืนกลเลย โอ้ยผมก็กดคลิกทีละอันไงมันเลยยิงช้าโอ้ตายแล้ว ไม่เรียนรู้เลยครับ โอ้ มายิงรัวได้แบบนี้ก็สบายดีครับ เฮ้ยแต่ด่านนี้ไม่มีปืนหรอกเว้ย เดี๋ยวก่อนเอางี้เหรอโอเคไปค่อยๆไป ค่อยๆไปได้ป่าวะมันจะลงมาไหมเนี่ยอย่านะว่ายมาแล้วว่ายโอ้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  โอ้เดี๋ยวโอ้โอ้ โอ้ยไปเพื่อนรีบไปรีบไปเร็ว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  เร็วเร็วเลยครับเร็วเร็วเลยครับว่ายมาแล้วมาแล้วว้าโอ้โหดีไม่ตายดีไม่ตาย โอ้เฮ้ยว้าโอ้ เฮ้ย เมื่อไหร่จะเล่นจบครับเนี่ย เหนื่อยแล้วนะเล่นเกมบ้านี่โคตรเหนื่อยเลย ว่าย ไปกันต่อ ไปกันต่อนะ โอเคสโลว์ก่อน เพื่อความชัวร์ แมป มาข้างล่างนี้อะไรวะเนี่ยสองคน ไปเลย เออ ยิงรัวได้ยิงรัวได้ยิงรัวได้โอ้ยิงรัวได้แล้วง่ายเลย <laughs> ยิงรัวได้แล้วง่ายขึ้นเยอะเลยว่ะ รู้งี้กดได้ตั้งแต่ด่านแรกๆก็ผ่านแล้วเนี่ยแม่งเอ้ย โอเคมาตรงนี้ต้องโหยางแบบ เฮ้ยมาแล้วโอเคว้ายเกือบเลยเกือบเลยเกือบเลย โอ้โหแม่งกูสาดเลี้ยวแล้วก็เลี้ยวไม่ไปอยู่ดีโอ้ย มาโดดกันไหม เฮ้ย โอเคเอ้ยเลี้ยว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 เฮ้ยมันเลี้ยวไม่ไปจริงนะเนี่ยทำไมอ่ะ มาผมจะกดเบรกไว้ตลอดเลยนะคราวนี้ เฮ้ยจะไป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 มามามาเออเอาโอ้โหเบรกเกินแม่ก็ไปโอ้โหทำไมเป็นอย่างงี้วะเนี่ย
One eternity later.
มาขออีกที ขออีกทีนึงนะ ไปปึ๊บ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 โอเคได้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 โอ้ ได้สักทีจบยัง โอ้ โอ้ตายด่านแค่นี้ก็ไม่นึกว่าจะนานเหมือนกัน <laughs> มันนานต้องเดินไปเดินมาด้วยนะแม่งเอ้ย ไปต่อ ลุย อ่ะ อ้าว เอาจบแล้วเหรอไหน โอเค15ด่าน โอ้กว่าจะจบ <laughs> โอเคทุกคนผมไม่รู้จะทำอะไรต่อแล้วสมองผมเบลอมากจังหวะนี้ <laughs> เล่นแต่ละด่านที่โคตรนานเลยกะจะมาเล่นปั่นๆซะหน่อยแม่งเอ้ยกลายเป็นเครียดกว่าเดิมอีกนะ <laughs> โอเคครับก็ถ้าดูแล้วชอบกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมและคุณคาสันก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายแม่งเอ้ยโคตรเครียดเลย